รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
ชายผู้สร้างเสียงหัวเราะแต่งานนี้อาจขำไม่ออกเมื่อดวงความรักมีเกณฑ์หย่าร้าง
เป็นไปได้ไหมที่คู่ของความรักในการลงเอยหรือการครองคู่เนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดบางประการเช่นไปท้องแล้วเลยต้องแต่ง ดีไม่ดีมันจะมีเกณฑ์หย่าร้างพลัดพราก เป็นคนหน้าตาประหลาดเป็นคนมีลักษณะประหลาดเอาง่ายๆคือต้องแปลกกว่าเพื่อนในห้องต้องแปลกกว่าใครคือไม่ตามก้นใครเอาง่ายๆ
โหอาจารย์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับปริศนาพยากรณ์รายการที่จะพิสูจน์ว่าโหราศาสตร์ไทยมันน่าสนใจขนาดไหนผ่านคนที่เชี่ยวชาญเรื่องโหราศาสตร์ไทยมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับทุกครั้งเราดูเฉพาะดวงของดาราปริศนาหรือคนดังปริศนาแต่ผมอยากให้มีบางอย่างให้คนทั่วไปเขาได้รับรู้ด้วยเขาได้ประโยชน์ไปด้วยวันนี้ผมก็เลยตั้งประเด็นมาประเด็นหนึ่งว่ากลางเดือนปลายเดือนพฤศจิกาแล้วอาจารย์ ปีหน้า2569เนี่ย ราศีไหนจะมาครับ
ราศีที่จะรุ่งโรจน์มาก รุ่งเรืองสุดเห็นได้ชัดเลยมีประมาณ 2-3 ราศี
ครับ
ใน 2-3 ราศีเนี่ยที่ชัดเจนเลยคือ2คือราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขยายตัว
ครับ
เติบโตมีหนี้ก็หมดหนี้หรือจะลงทุนขยับขยายก็รุ่งโรจน์เลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนฟังนะอันนี้ราศีที่เติบโตรุ่งโรจน์ราศีนี้คือ
ราศีตุลและราศีกรกฎฟันธงครับ
และที่สำคัญคือจากที่เราเคยคุยกันมาต้องทำนะครับต้องทำตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่รอปีหน้าถูกไหมอาจารย์
ใช่ คือราศีไหนที่ว่าดวงดีเนี่ยมันต้องวางแผนยุทธศาสตร์ว่าจะทำงานอะไรมีเป้าประสงค์ที่อะไรแล้วลงมือทำเพื่อให้ผลมันเกิดตามดวงไม่ใช่นอนรอ
ครับ เอาละครับแต่วันนี้ เราจะมาพิสูจน์ว่าโหราศาสตร์ไทยเนี่ยแม่นขนาดไหน
ครับ
ผ่านการทายแบบไม่เห็นหน้า
โอเคครับ
ทำนายกันแบบไม่เห็นตัว
ครับ
ตอนนี้ผมมีดวงมาแล้วมา นี่คือ ดวงของ
แขกปริศนา
ใช่ปริศนาของเรานะครับซึ่งอาจารย์ลักษณ์เนี่ยไม่รู้เลยว่าใครอันนี้ผมกล้าบอกไม่รู้จริงๆเดี๋ยวผมไปเจอคนคนนี้ก่อนผมไปทักทายเขาก่อนอาจารย์อยู่กับดวงดวงนี้
เอาเลย แล้วฟันเดี๋ยวฟันธงโชเช่เลย
อาจารย์ ใช้ วิชาใช้วิจารณญาณแล้วเดี๋ยวผมกลับมาแล้วเราใส่กันโพะโพะโพะเลยโอเคนะอาจารย์แป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาโอเคครับ
โอเคโอเคครับ ไปครับ
เขาเชื่อเรื่องดวงแค่ไหน
สวัสดีครับคุณลุงพิธีกรดาวรุ่งครับผม
สวัสดีครับ
จังหวะดีมากนะพี่นะ จังหวะผมดูแล้วเมื่อกี้ใช้ได้วิลลี่ยังต้องฝึกเยอะ
ดาวแห่งความฮากำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่จักรวาลแห่งคำทำนาย เมื่อชายที่ชื่อแจ็คแฟนฉันมาเยือนรายการ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ไม่มีใครไม่รู้จักเด็กอ้วนตัวกลมสุดกวน ผู้สร้างตำนานในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ที่ดังทั่วบ้านทั่วเมือง
ใหญ่เมีย ใหญ่เมีย เมีย
จากนักแสดงพิธีกร อินฟลูเอนเซอร์ สู่บทบาทครั้งยิ่งใหญ่กับการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ก็ผ่านมือเขาคนนี้มาหมดแล้ว และตอนนี้เขาก็กลายมาเป็นคุณพ่อป้ายแดงของน้องคากิ ที่ตอนนี้กำลังเป็นขวัญใจชาวเน็ต เพราะความน่ารักขี้เล่นที่ได้คุณแม่มาล้วนๆ
Happy Valentine's Day ครับ
Happy Anniversary ค่ะ
ครบรอบ1 ปีแต่งงานป๊าป๊า
ในวันนี้ดวงชะตาของเขาจะรอดหรือจะร่วงไม่รอช้าไปพบกับเขากันเลยครับ
แต่ก่อนจะเริ่มไปเรื่องการพิสูจน์เชื่อเรื่อง ดวงแค่ไหน
เรื่องดวงเนี่ยผมเชื่อมาตั้งแต่ ผมเด็กๆแล้วผมเจออาจารย์ลักษณ์ตั้งแต่ผมแบบทำรายการตอนนู้นเคยไปออกแรกๆวัยเด็กเลยแล้วก็
อ๋อเคยเจอ อ่าอ่าอ่า อ่า
อาจารย์ลักษณ์เขาก็ทักหลายๆคนแล้วก็ตรงผมก็รู้สึกว่าผมก็เริ่มเชื่อเรื่องดวงมาตลอดและยิ่งแบบ
อ่า อ่า
เป็นแบบมีทั้งพระมีทั้งแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เรามองไม่เห็นเงี้ย
อ่า อ่า
ผมจะเชื่อมาก
เราเชื่อเรื่องพลังนี่ดูไงเพราะนี่ที่ห้อยอยู่นี่โอ้โห
ใช่เชื่อเรื่องพลังครับ ใช่หลวงพ่อชำนาญวัดชินวราราม
โอ้โหมีทั้งตะกรุดมีทั้งหลวงพ่อแสดงว่าเชื่อเรื่องพลังงาน
มีทั้งตะกรุด ครับลูก เชื่อมากครับ
ซึ่งพี่มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพลังงาน
ครับผมไม่เคยลบหลู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ
โอเค เอ๊ะนี่เราพูดได้เลยว่าเชื่อเรื่องดวงเพราะอาจารย์ลักษณ์ป่ะ
ก็ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าอาจารย์ลักษณ์ไม่เจ๋งจริงคงไม่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวลองดูว่า
ครับพี่
โหราศาสตร์ไทยเนี่ยกับการดูดวงในแบบของอาจารย์ลักษณ์เนี่ย
ครับ ฮะ
มันจะตรงไหมเดี๋ยวเจอกันโอเคครับสวัสดีครับ
ได้ ครับพี่ลุงขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มา โอเคนะครับตอนนี้กลับเข้ามาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่อาจารย์ลักษณ์จะทำนายดวงของบุคคลคนนี้ ฝั่งนู้นพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับอาจารย์
พร้อมครับ
พร้อมครับ เริ่มได้เลยครับ
เกิดปี232นะ เฮ้ยคุณเกิดปราจีนบุรีเหรอเฮ้ยเกิดจังหวัดเดียวกันเลยอ่ะผมเกิดตำบลบางเดชะคลองคุกกด นะปราจีนบุรีอำเภอเมืองตามดวงในเกิดมหัทโนแห่งฤกษ์คือฤกษ์มหาเศรษฐี ฤกษ์นี้เกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐี
ครับ
สามารถเกิดในฤกษ์ที่มั่งคั่งได้
ครับ
เป็นคนลัคนาตามเวลาเกิดอยู่ราศีธนูเป็นราศีปลายธาตุไฟเพราะฉะนั้นคนเกิดธนูเนี่ยโดยองค์ประกอบเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี
ครับ
เจ้าชะตาเกิดวันอังคารทำให้ดาวพฤหัสบดีเป็นสีตามทักษาบริวารอายุเดชสีสีแปลว่าตอนที่เกิดเนี่ยเกิดในเรือนสีครอบครัวจำเริญสุข แปลว่า ในปีที่ คนคนนี้คลอดมาเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองอันเกิดขึ้นกับครอบครัวตระกูลเนี่ยมีเป็นลูกมีบุญมาเกิด เป็นเทวดามาเกิด
เหรอคนอย่างเงี้ยนะ
คนอย่างเงี้ยเป็นเทวดามาเกิดไม่ใช่คนปกติ
แหมคุณลุง
แล้วดาวประจำตัวนี่คือดาวพฤหัสบดีเป็นอริกับดวงชะตาเดิม เรียกว่าตนุอริตนุอริก็แปลว่าเป็น คนคิดแปลกแตกต่างจากใครๆตนุอริแปลว่ากูรู้โดยตัวรู้ของกูเองไม่เหมือนใครข้าเป็นคนที่เองไปซ้ายข้าไปขวาข้าไม่ตามใครเป็นคนขวางโลกหรือที่ผมเคยพูดว่าเป็นคน
กวน
โอเค
นี่
ในบางครั้งบางคราแต่เขามีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวจึงมีท่วงทีที่สุขุมคัมภีรภาพไม่ได้กวนแบบบ้านนอกลูกทุ่งอ่ะเป็นคนกวนแบบมีนัยยะของสติปัญญากาลเทศะ
เฮ้ย
ดวงนี้มัตยูกุมชะตากำเนิดพวกนี้หัวปฏิวัติหัวพลิกแพลงหัวปรมาณู
โอ้
หัวมหาปลัยคือแปลว่าเป็นคนที่มีพลังดุจปรมาณูอยู่ในตนที่บางครั้งเหมือนคนจอมพลังมีพลังมากกว่าปกติพลังในความคิดพลังในการนึกพลังในการจินตนาการพลังกายคือเป็นคนแปลกเอางี้ดีกว่าเป็นคนที่คิดแปลกแตกต่าง เป็นคนหน้าตาประหลาดเป็นคนมีลักษณะประหลาดเอาง่ายๆคือต้องแปลกกว่าเพื่อนในห้องต้องแปลกกว่าใครคือไม่ตามก้นใครเอาง่ายๆ
โหอาจารย์
คือ
มัตยูกุมจุดเกิดดาวประจำตัวเป็นดาวครูดาวหัวหน้าและประเด็นสำคัญคือมีดาวเกตกุมชะตากำเนิดมันก็เป็นคนมี
แล้ว
sixth sense ลางสังหรณ์กะเกณฑ์มีคนมาเล่าเรื่องนั้นมาบอกเรื่องนี้นกรู้ไอเนี่ยดวงนกรู้รู้หลายเรื่องบางทีเนี่ยเหมือนหูทิพตาทิพย์ไม่ใช่มองทะลุนะแต่บังเอิญไปเห็นบังเอิญมีคนมาเล่าให้ฟังและประเด็นสำคัญคือมีดาวเสาร์กุมชะตากำเนิดอีก
โอ้โห
คือมีดาวกุมจุดชะตากำเนิดเนี่ย3ดวงดาวเสาร์นี่นะแปลว่าเป็นคนหัวโบราณบางครั้งโคตรหัวโบราณเลยแล้วหัวแข็งไม่ยอมใครนะนี่คือความหมายผมว่ามันกินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวก็กินไปตลอดชีวิตแบบกูชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ไม่มีตำราอีกข้อนะผมรู้สึกว่าคนนี้มันผ่านความตายมาแล้วมันเคยผ่านความเฉียดตายหรือเกือบตายหรือจะเป็นจะตาย
ฮะ
พอมันผ่านอารมณ์นี้ได้นะมันจะกลายเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยมันเป็นสิ่งที่ผมอยากพูด ว่าเขาต้องมีเรื่องเฉียดตายผ่านความตายหรือว่าเกือบเป็นเกือบตายมาในเวลาวัยของชีวิต จนทำให้มีความรู้สึกว่าก็แค่ตาย ก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไร เพราะนั้นเลยไม่กลัวกลายเป็นคนไม่กลัวอะไร
คำพยากรณ์ชุดที่ 1 ของคุณแจ็คเป็นคนคิดแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร เป็นคนมี sixth sense ลางสังหรณ์หัวโบราณชอบอะไรเดิมๆ เคยผ่านความตายหรือเฉียดความตายมาก่อน
เรื่องที่บอกว่าไม่กลัวตายเนี่ยเรื่องจริงนะครับก็คือผมเนี่ยเคยโดนรถชนตอนเด็กๆนะครับ ผ่านความเป็นความตายมาแล้ว แล้วก็เลือดคั่งในสมองผ่าสมองอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยกลัวตายเท่าไหร่ เพราะผมรู้สึกว่าชีวิตผมก็ ทำให้เต็มที่สุดตอนนี้เท่าที่ผมทำไหวแล้วก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วก็ผมก็ใส่เต็มที่นะครับใครจะมาทำอะไรผมเนี่ยผม ไม่เคยกลัวเลยเพราะผมอยู่เป็น ผมก็ประคองชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นคนคิดแปลกขวางโลกกวนในเรื่องจริงเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบทำอะไรเหมือนใครหรืออะไรเงี้ยผมจะชอบทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางครั้งในกรณีสถานที่หรือผู้ใหญ่หรือจังหวะอะไรที่ต้องแบบอยู่ให้เป็นเงี้ยผมก็จะทำให้มัน ได้อะไรเงี้ยครับ หน้าตาแปลกประหลาดเนี่ย ก็ถูกเพราะว่า character ผมก็มาอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่ได้หน้าตาดีไม่ได้หน้าตาแบบหล่อหรือเท่อะไรเงี้ยนะครับก็ยอมรับว่าเป็นประมาณนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนรู้จักจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องมีลางสังหรณ์ในลางสังหรณ์นี่ก็มีอย่างเช่นลางสังหรณ์ก็จะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะไม่ค่อยอยากไปที่นี่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยถูกชะตากับถ้าไม่ค่อยถูกชะตากับใครก็จะไม่ค่อยไปเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะเกิดอันตรายหรือรู้สึกว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรก็พยายามจะเลี่ยงไม่ไปเจออะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงก็คือจะชอบอะไรเดิมๆเป็นคนโบราณความคิดกับคนทางบ้านไม่ค่อยถูกกันมีปัญหากับพ่อส่วนใหญ่แม่ก็ฟังก็โอเคแต่พ่อก็จะแบบมีความแตกต่างนิดนึงไม่ชอบคนดื้อหรือไม่ใช่ชอบคนที่แบบ ไม่ดีอะไรเงี้ยฮะ
ช่วงหน้าแม่นยิ่งกว่าตาเห็นกับคำพยากรณ์ที่ล้วงลึกแบบไม่มีใครเคยรู้มาก่อน
คุณเคย มีฝันทำงานด้านนี้ต้องการใฝ่ฝันเช่นอยากจะเป็นทหารตำรวจ
ตอนเด็กๆเลยนะอยากเป็นข้าราชการแบบพ่ออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายไม่ได้เป็น
สักครู่เดียว